เราสามารถเลือกโหมดได้ว่าเราจะให้โหมดในการ power ครับ สวัสดีครับ จาก Channel The ยกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูหน้าจอของตัวรถ Forklift ยืนขับรุ่น 7 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 7FBR15 นะครับ เราจะมาดูว่าหน้าจอเนี่ย มีโหมดอะไรบ้าง แล้วก็เวลาเราจะเข้าไปกด Set up จูนนะครับ จูนหน้าจอเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรให้เราปรับตั้งบ้างนะครับ มาดูกันครับ อันดับแรก พอเรา start switch แล้วนะครับ ก็หน้าจอเนี่ยจะมีตัวที่ถ้ายังไม่ขึ้นไปเหยียบเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เหมือนกับห้ามยกก็คือยกไม่ได้อยู่ก็ยกไม่ได้ก็คือยกไม่ได้ พอเราขึ้นไปเหยียบปุ๊บ ไฟก็จะดับพอเราขึ้นไปเหยียบตรง limit switch แตะปุ๊บเนี่ย ไฟตัดนะครับพอไฟตัดปุ๊บเราจะยกได้แล้ว นะครับอันนี้คือ สิ่งที่หน้าจอบอกในหน้าจอนี้ก็จะบอกไอตัวเกจวัดแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้ไอตัว capacity เนี่ยของแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เนี่ยแบ่งเป็นในนี้มี 10 ขีด 10 ขีดก็เหมือนกับ 10 ขีดก็เป็น 100% นะครับหายไป 1 ขีด 100% เนี่ยก็คือขึ้นแถบสีดำหมด ถ้าหายไป 1 ขีดก็หายไป 10% หายไป 2 ขีดก็หายไป 20% นะครับจนหายไปจนเหลือ 2 3 ขีดหรือ 20-30% เนี่ยก็ให้เลิกใช้แล้วก็เอาไปชาร์จ จุดอื่นเนี่ยก็เป็นพวกกดปุ่มเต่านะครับก็พอกดเต่าปุ๊บเนี่ย ปุ่มเต่าก็ตามสัญลักษณ์เลยเต่าก็คือวิ่งช้าเรากำหนดได้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าเราสามารถเซตค่าว่าปุ่มเต่าเนี่ยจะให้วิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ก็อยู่ที่เราเซตกดปุ่มเต่าแล้วให้ความเร็วอยู่ที่2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3 4 หรือ 5 หรือ 6 อยู่ที่เราเซตค่าได้กดปุ่มเต่าปุ๊บเราอยากให้ช้ามากๆเลยเพื่อที่เราจะได้ขับเข้าไปในที่แคบจะยกของขึ้นที่สูงอย่างเงี้ยการใช้โหมดเต่าการที่รถขับเคลื่อนช้าเนี่ยก็จะยิ่งปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นปุ่มเต่าเนี่ยมีประโยชน์ตอนที่เรากำลังจะยกหรือขับในจุดที่อันตรายนะครับ ก็เป็นปุ่มเต่า โหมดเราสามารถเลือกโหมดได้ว่าเราจะให้โหมดในการ power ครับให้มีกำลังที่เยอะนะครับเยอะปานกลางเยอะมากหรือว่าน้อยตัว power เนี่ยก็สามารถเซตได้แล้วก็ปุ่มถัดไปเนี่ยก็ดูว่ารถเนี่ยใช้งานไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับระยะเวลาในการใช้งานทั้งหมดกี่ชั่วโมงเป็นส่วนของการยกกี่ชั่วโมงการขับเคลื่อนกี่ชั่วโมงแล้วก็จอดอยู่กับที่เนี่ยกี่ชั่วโมงตัวรถเก็บข้อมูลไว้หมดเคสถัดไปจะเป็นการเข้าฟังก์ชันเซตหน้าจอนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่โหมด ในการ setup หน้าจอแล้วนะครับ โหมดนี้จะมี power mode หรือว่าไอตัว set power นะครับ สามารถแยกได้ว่าเป็น power สำหรับชุด drive ก็คือเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เป็น power สำหรับชุดยกอย่างเดียว เราแยกเซตได้ ระบบขับเคลื่อนเนี่ย เราสามารถ set speed limit ได้ว่ารถคันนี้เราไม่ต้องการให้ความเร็วเกินเท่าไหร่ เช่น 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การที่เราเซตค่าน้อยๆเนี่ยก็ยิ่งลดอุบัติเหตุได้นะครับ โดยเซตจากที่ตัวรถเลย ไม่ต้องไปพูดปากเปียกปากแฉะให้บอกคนขับนะครับว่าเฮ้ยอย่าขับเร็วอย่าขับเร็ว เราสามารถเซตที่รถได้เลย ขับยังไงก็ไม่เกิน แล้วคนขับเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยน ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้สอนวิธีการปรับเปลี่ยนนะครับ Speed Alarm ก็สามารถเซตได้ว่า ให้มันเตือนเนี่ยที่เท่าไหร่ ให้ความเร็วเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ให้มันเตือนนะครับ ก็สามารถเซตได้ ถัดไปเป็นโหมด Load meter ฟังก์ชันนี้บอกถึงขั้นที่ว่าคล้ายๆมี load cell มี load cell อยู่ที่งา มีเซ็นเซอร์บอกว่าขณะนี้ยกของที่น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว มีบอกเซตตั้งค่าว่าชั่วโมงการที่จะ maintenance รอบถัดไปเนี่ยจะ maintenance ที่กี่ชั่วโมง พอถึงปุ๊บรถก็จะ alarm ขึ้นมาว่าถึงเวลา maintenance แล้วนะ ถึงเวลาอัดจาระบีแล้วนะ ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ หลักๆคร่าวๆในการ setup หน้าจอเพื่อให้ใช้งานอย่างเหมาะสม ก็มีขั้นตอนประมาณนี้ ก็สำหรับรุ่น 7 เนี่ย Toyota รุ่น 7 เนี่ย มีฟังก์ชัน มากมาย มีประโยชน์ เราสามารถใช้เมนูเนี่ยหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ที่ดูแล้วเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้กับหน้างานของท่านเองได้นะครับนำไป ควบคุมการขับขี่ของผู้ปฏิบัติงานหรือคนขับนะครับ ให้เขาขับขี่ในตามที่เรากำหนดได้นะครับ เพื่อเป้าหมายสำคัญคือลดอุบัติเหตุนะครับ ลดของที่จะเสียหาย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ